คือให้เป็นประโยชน์ในเชิงปฏิบัติด้วย แต่เข้าใจว่าพวกหลัก วิธีปฏิบัติต่อความสุขก็รู้กันแล้วที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะในพระสูตรชื่อว่าเทวทหสูตร พระไตรปิฎกเล่มสิบสี่ รวมแล้วเป็นสี่ข้อ หนึ่งอ้าวใครว่าได้
ไม่นำทุกข์มาทับถมตนครับ
สอง
ก็คือไม่ทิ้งสุขที่ชอบทำครับ
อ่าสาม
สามก็คือไม่ติดกับสุขที่ชอบทำนั้น
สี่
สี่ก็คือถ้าเกิดทุกข์ยังไม่หมดไปก็พยายามขวนขวายให้ทุกข์นั้นหมดไปครับ
อ่า ก็รวมสี่ข้อทวนอีกทีว่าหนึ่ง ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถมท่านว่าอย่างนั้น สองไม่ละทิ้งสุขที่ชอบทำ สามแม้ในสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบมัวเมา เพราะอันเนี้ยคนจะมีปัญหา ที่พูดกันว่าจะทำให้ประมาท แล้วก็สี่ เพียรกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมดสิ้นไป เพราะว่าสามข้อต้นเนี่ยมันแสดงอยู่ในตัวว่ายังไม่หมดทุกข์ เมื่อยังไม่หมดทุกข์แล้วก็ต้องพยายามกำจัดเหตุแห่งทุกข์ให้หมด เมื่อกำจัดเหตุแห่งทุกข์หมดก็หมายความว่า ภาระเรื่องทุกข์ก็หมดไปก็เหลือแต่สุขแหละตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ในตราบใดที่เหตุแห่งทุกข์ยังไม่หมดนี่ก็แปลว่า ยังไม่ถึงจุดหมาย แต่ว่าถ้าพูดอย่างอ่อนก็ใช้คำใหม่บอกว่าเพียรปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความสุขที่ประณีตขึ้นไปอันนี้พูดเชิงบวก ก็ความหมายเดียวกัน แต่ว่าพูดแบบแรกเป็นการพูดแบบเด็ดขาดทีเดียวจบ ถ้าพูดแบบว่าปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไปก็หมายความว่าแบ่งเป็นหลายขั้นหลายตอนขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปขั้นนี้แล้วก็จะมีขั้นต่อไปอีก อันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติสี่ข้อ นี้ในการปฏิบัติทั่วไป ก็อย่างที่ว่าพุทธศาสนานี่ไม่ได้ถือว่า ความสุขจะบรรลุถึงได้ด้วยความทุกข์อย่างลัทธินิครน ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องฝึกฝนพัฒนาตน ในการฝึกปฏิบัตินั้นก็มีความยากบ้างง่ายบ้าง ก็ต้องวางจิตให้ถูกเช่นวางจิตในแง่ ว่ากำลังฝึกตน จะได้ไม่กลายไปว่าไอ้สิ่งที่ยากนั้นกลายเป็นความทุกข์อาจจะมีทุกข์บ้าง อันนั้นก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนแต่ว่าต้องรู้เท่าทัน ว่าเรากำลังแก้ไข เพราะท่านบอกไว้แล้วว่าทุกข์สำหรับรู้ นี่ในการปฏิบัติก็จะมีข้อปฏิบัติที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขแม้แต่ในขณะปฏิบัติเนี่ยเยอะ อย่างเช่น การกำหนดลมหายใจที่เรียกว่าอานาปานสติ ก็มีวิธีปฏิบัติที่ละเอียดลงไปอีก อย่างเช่นวิธีปฏิบัติโยงอานาปานสติไปสู่สติปัฏฐานสี่ ก็จะมีการปฏิบัติที่แยกซอยละเอียดลงไป ซึ่งจะมีการปฏิบัติทางจิต ประกอบเข้าไปในขณะที่กำหนดเรื่องลมหายใจด้วย ก็คือปรุงแต่งจิตนั่นเอง และปรุงแต่งจิตเนี่ยคือคือปรุงแต่งให้เกิดความสุข หรือปรุงแต่งจิตในทางกุศลแต่ว่าเป็นเรื่องความสุขไปด้วย เช่นอย่างที่ท่านบอกว่า หายใจเข้าหายใจออก แต่พร้อมกับที่หายใจเข้าหายใจออกไม่ใช่ว่าเพียงรู้ว่า เราหายใจเข้ายาว เราหายใจออกยาวอันนี้เป็นธรรมดาที่พูดทั่วไป แต่นี่มีบอกว่า เราทำจิต ให้ผ่อนคลายสงบหายใจออก เราทำจิตให้ผ่อนคลายสงบหายใจเข้า ก็หมายความปรุงแต่งจิตไปด้วย คือกำหนดลมหายใจนะจิตมันก็อยู่ เรียกว่านิ่ง สงบไปสู่สมาธิมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าท่านยังให้ปรุงมันอีกก็คือว่าปรุงแต่งจิตของเราไปด้วย ในขณะที่หายใจเข้าอ่ะ เราทำจิตให้ผ่อนคลายสงบหายใจเข้าเราทำจิตให้ผ่อนคลายสงบหายใจออก ที่ท่านเรียกว่าปัสสัมพยัง มีทั้งกายสังขารัง อัสสิสามีติ สิกขติ หรือปัสสัมพยัง กายสังขารัง ปัสสสิสามีติสิกขติ ต่อไปก็มีจิตสังขารัง คือทำทั้งกายสังขารให้สงบ หายใจเข้าออกทำจิตสังขาร ก็คือพวกระบบของจิตเนี่ยเจตสิกอะไรต่างๆเนี่ยให้มันผ่อนคลายสงบ หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยังมีอภิปโมทยัง ทำจิตให้อภิปโมทยังก็คือให้ร่าเริงเบิกบานให้ปราโมทย์นั่นแหละ อภิปโมทยังก็มาจากอภิกับปโมทะปโมทะกับปราโมทย์ อภิก็อย่างยิ่ง ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้าทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก อย่างเงี้ยเช่นว่าคนแก่คนเฒ่าคนเจ็บคนป่วยเนี่ยเราก็ไปสอนได้ นอกจากว่าสอนให้หายใจเข้าออก ซึ่งก็ทำจิตให้สงบอยู่แน่วไปขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ให้ปรุงแต่งจิตไปด้วย เราอาจจะเปลี่ยนถ้อยคำให้เหมาะ กับความเข้าใจของคนที่กำลังป่วยหรือคนที่จะฝึกนั้นด้วย หาคำเข้าใจง่ายๆมา ทำใจให้ร่าเริงหายใจเข้า และทำใจให้โล่งเบาหายใจออก หาคำให้คล้องจองหน่อยไปแต่งเอาแต่ว่ารวมความก็คืออย่างเงี้ยถ้าทำจิตให้ ร่าเริงหายใจเข้าทำจิตให้ร่าเริงหายใจออก ก็เป็นการปรุงแต่ง แต่ว่าเป็นการปรุงแต่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ได้เสียหายอะไร คืออย่าเพิ่งว่าอยู่ๆก็จะต้องไม่ปรุงแต่งทันที การปรุงแต่งท่านเรียกว่าสังขารหรืออภิสังขาร มันมีอปุญญาภิสังขารปรุงแต่งไม่เป็นบุญปรุงแต่งเป็นบาปตรงข้ามกับบุญกับบาป ก็คือปรุงแต่งไม่ดีทำให้ทุกข์ทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองอย่างนี้เรียกว่าอปุญญาภิสังขาร นี่ปุญญาภิสังขารก็ปรุงแต่งที่เป็นบุญปรุงแต่งดี ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใสอะไรต่างๆเหล่านี้ สูงขึ้นไปก็เรียกว่าอเนญชาภิสังขารนั้นระดับจตุตฌานเข้าสู่อรูปฌาน ก็ฌานทั้งหมดนี่ถือว่าปรุงแต่งทั้งนั้นนะ คือยังเป็นระดับโลกียะ ระดับของแม้แต่ฌานสูงสุดก็เป็นเรื่องปรุงแต่ง อย่าไปนึกว่าปรุงแต่งนี่มันข้ามพ้นไปได้ง่ายๆไม่ปรุงแต่งก็คือขั้นปัญญาวิปัสสนา พวกสมถะนี่เป็นปรุงแต่งทั้งหมดต้องเข้าใจอย่างนั้น ทีนี้พวกฌานนี่มันก็แค่สมถะเท่านั้น จะไปถึงรูปฌานอรูปฌานยังแค่ไหนมันก็สมถะ ก็คือการปรุงแต่งจิตนั่นเอง ปรุงแต่งจิตให้มันสงบ ให้มันดีให้เป็นกุศลอะไรต่างๆเหล่านี้ให้พ้นจากอกุศล วิปัสสนานั้นจึงรู้ตามความเป็นจริงนั่นเรียกว่าไม่ปรุงแต่งพอรู้ความเป็นจริงก็คือรู้ตามที่มันเป็น
มองเห็นตามที่มันเป็น มันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็ไม่มีการปรุงแต่ง ก็เรื่องก็เท่านั้นเอง
จิตมันก็โปร่งโล่งความรู้นี่มันทำให้ไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งนั้น ก็รู้ มันก็เหมือนกับแยกในตัว ถ้าเปรียบเทียบทำเป็นรูปธรรมก็เหมือนกับว่า ฝ่ายหนึ่งมองฝ่ายหนึ่งถูกมองมันก็แยกกันอยู่ในตัว รู้ ในวิปัสสนาน่ะเป็นขั้นของการไม่ปรุงแต่ง หรือว่าอยู่ในการปฏิบัติที่เข้าสู่แนวทางการที่จะไม่ปรุงแต่งในขั้นต้นๆมันก็ปรุงแต่งอยู่เดียวเพราะปัญญาเองมันก็ยังปรุงแต่งอยู่ จนกว่าจะรู้จริงแท้ รู้ความจริงตามที่มันเป็น จิตเหมือนกับวางได้หลุดจากสิ่งนั้นได้ ก็ไม่ต้องมีการปรุงแต่งแต่ในระดับทั่วๆไปอย่างเงี้ยอย่างเรื่องฌานเรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องปรุงแต่ง นี่เราก็รู้จักปรุงแต่ง ก่อนที่จะถึงขั้นไม่ปรุงแต่ง เราก็เพียงรู้ตระหนักว่า จะให้ได้ผลอย่างแท้จริงเด็ดขาดก็ต้องไม่ปรุงแต่ง แต่ว่าก่อนที่จะถึงชั้นนั้นเนี่ย เรายังอยู่ในขั้นฝึก ถ้าเราไปถึงขั้นไม่ปรุงแต่งยังไม่ได้ เราบอกว่าฉันไม่ปรุงแต่งเสร็จแล้วปรากฏว่าเราไปปรุงแต่งฝ่ายไม่ดีทีนี้ มันเป็นอย่างนั้นคือคนที่บอกฉันฉันไม่ปรุงแต่งแต่ไม่รู้ตัวกลายไปว่าไปปรุงแต่งที่เป็นอกุศลเป็นอบุญ กลายเป็นปรุงแต่งอปุญญาภิสังขารเข้ามาจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวนี่คืออปุญญาภิสังขารปรุงแต่งแล้ว ไม่รู้ตัวหรอก นั้นแทนที่จะไปตั้งท่าอย่างนั้นโดยที่ตัวเองยังไม่พร้อมเนี่ย เพียงรู้ตระหนักว่าเราเนี่ยปฏิบัติไปสู่การไม่ปรุงแต่ง แต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ย เราอาศัยการปรุงแต่ง ในทางที่ถูกก้าวไปในการปรุงแต่งที่ถูกเพื่อให้การปรุงแต่งฝ่ายร้ายเนี่ยไม่ได้ช่อง ปิดช่องของการปรุงแต่งที่ผิดโดยอาการปรุงแต่งที่ถูกเข้ามายึดของที่ไว้ว่างั้นเถอะ แล้วก็ก้าวไปสู่การไม่ปรุงแต่งเพราะมันจะเป็นไปเอง เมื่อจิตมันสงบการมีสมาธิอะไรต่ออะไรนี้ถือว่าปรุงแต่งเท่านั้นนะ เมื่อจิตมันถูกปรุงแต่งด้วยพวกกุศลเหล่านี้แล้วเนี่ย มันก็มีความพร้อม ที่จะเกิดปัญญาอย่างที่ว่าเราจึงจะเข้าสู่การไม่ปรุงแต่ง นี้ถ้าเราปฏิบัติได้ดีแต่ต้นเนี่ย แต่การไม่ปรุงแต่งมันก็จะสลับไปกับการปรุงแต่งที่เป็นกุศล คือหมายความว่า เราอาจจะเน้นในแง่ของการไม่ปรุงแต่งจริง แต่ถ้ามันเกิด ช่องว่างขึ้นมา มีการปรุงแต่งขึ้นก็จะมีแต่การปรุงแต่งที่เป็นกุศล ไม่ใช่ว่าเปิดช่องว่างแล้วไม่ได้เตรียมตัวไว้ พอเปิดช่องปั๊บนี่กลายไปว่าไปปรุงแต่งอกุศลเลย นี้เราเตรียมตัวไว้ ได้ทุกขั้นตอนแล้วตัดไอ้การปรุงแต่งที่เป็นอกุศล ก็เหลือการปรุงแต่งก็ไม่ปรุงแต่ง การปรุงแต่งก็มีแต่กุศล กับการไม่ปรุงแต่ง ได้สองอย่าง การปรุงแต่งอกุศลไม่เอา นี่ถ้าไปเอาแต่ไม่ปรุงแต่ง ปรุงแต่งฉันบอกไม่เอาแต่จิตไม่ได้พร้อมเปิดช่องไว้เลยกลายไปว่าไม่แน่แหละเข้ามาทั้งปรุงแต่งอกุศลทั้งปรุงแต่งกุศล ฉะนั้นถ้าเรารู้ตระหนักแล้วเราดำเนินการปฏิบัติถูกขั้นตอน เราก็กันการปรุงแต่งที่เป็นอบุญ อบุญญาภิสังขารออกก่อนใช่ไหมก็เหลือปรุงแต่งกุศลหรือบุญฝ่ายดีก็ไม่ปรุงแต่ง ฝ่ายจิตสมถะ ก็ได้เป็นด้านจิตที่เป็นกุศล แล้วก็ฝ่ายที่เป็นวิปัสสนาก็เป็นฝ่ายที่จะไม่ปรุงแต่ง ก็คู่ไปอย่างเงี้ย ในการปฏิบัติอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็สอนให้โยมอย่างที่ว่า ในในขั้นของการฝึก ก็เลยให้รู้จักปรุงแต่งอย่างที่ว่าอ้าวทำจิตให้ปราโมทย์ ให้ร่าเริงเบิกบานหายใจเข้าทำจิตให้โล่งเบาหายใจออก นี่อย่างคนป่วยไข้เนี่ยไม่สบายจิตใจไม่ดี ก็สอน ให้ทำใจอย่างที่ว่าเพราะจิตใจคนมันอยู่ที่ปรุงแต่งเท่านั้นแหละธรรมดาที่เขาทุกข์ที่อะไรเนี่ยก็ปรุงแต่ง คือเอาไอ้สิ่งที่ไม่ดีมาปรุงใจของตัวเองก็ขุ่นมัวเศร้าหมอง อ้าวคุณจะไปมัวปรุงแต่งเป็นทุกข์เป็นอะไรไปเศร้าหมองขุ่นมัวทำไมเราก็ปรุงแต่งซะให้ดีไปเลย ก็ทำใจให้สบาย นี่พระก็อาจจะไปพูดนำให้เกิดปัญญารู้เข้าใจอะไรต่างๆให้โน้มไปในสิ่งที่ดีงามไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าอ้าวโยมก็ฝึกเงี้ยแม้แต่หายใจก็ปรุงแต่งจิตไปด้วย หายใจเข้าทำใจให้ร่าเริงเบิกบานหายใจออกก็ใจร่าเริงเบิกบาน เนี่ยแม้แต่ในการปฏิบัติก็เน้นในเรื่องของการให้ปฏิบัติอย่างมีความสุข ทีนี้ในแง่ทั่วไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเราเนี่ยก็จะประสบสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ หรือภาษาสมัยนี้ก็คือประสบการณ์ต่างๆดีบ้างร้ายบ้าง ไอ้พวกที่ร้ายก็คือสิ่งที่เรียกว่าปัญหาแล้วก็ความทุกข์ ถ้าใช้ภาษาของพระก็ทุกข์เท่านั้นแหละปัญหาก็คือเรื่องทุกข์ จุดสำคัญที่จะทำให้เราไปผิดทาง ก็คือว่ามันมีสองอย่างเอาใจรับกับเอาปัญญารับ ปัญหามาหรือทุกข์มาเนี่ย ถ้าเอาใจรับ ก็เพลี่ยงพล้ำแต่ถ้าเอาปัญญารับ ก็เข้าสู่ทางที่ถูกต้องดำเนินไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ ถ้าเอาใจรับเนี่ยเราถูกกระทำ เราจะเป็นฝ่ายถูกทุกข์หรือถูกปัญหากระทำ พอไปเจอทุกข์ไปเจอปัญหาเข้ามันอึดอัดมันถูกบีบคั้น ลำบากแล้ว เพราะใจนี่มันไม่มีทางไปของตัวมันเอง ต้องมีปัญญามา แต่ถ้าเราเอาปัญญารับนะรับปัญหารับทุกข์เนี่ยเราเป็นผู้กระทำต่อทุกข์หรือกระทำต่อปัญหา ให้ลองดู ใช่ไม่ใช่ ทุกข์หรือปัญหามา ถ้าเอาใจรับเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ ถ้าเอาปัญญารับเราเป็นฝ่ายกระทำต่อมัน เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านจึงให้เอาปัญญารับ เมื่อมีทุกข์หรือปัญหาเข้ามาให้เอาปัญญารับ อย่าเอาใจรับ ถ้าเอาใจรับแล้วก็ อึดอัดทันทีเลยนะเพราะทุกข์นี่นะมันบีบมันคั้นมันกดมันทับ มันจำกัด นั่นแหละรวมแล้วก็คือว่าอึดอัดบีบคั้นคับข้องติด แย่เลย เป็นฝ่ายฝ่ายถูกกระทำ เพราะนั้นจึงว่าให้เอาปัญญารับพอปัญญารับเราเป็นฝ่ายกระทำต่อมันแหละ และจิตก็ไปตามปัญญา พอไปตามปัญญา ไอ้ปัญญาเนี่ยมันเป็นตัวทำงานแล้วมันชี้ช่องไอ้จิตมันไปตามปัญญามันมีทางไปมันก็ไม่อึดอัดไม่ทุกข์มาก เพราะจิตที่มันจะมีปัญหามันทุกข์ก็คือมันอึดอัดมันติดมันไปไม่ได้ไม่มีช่องไป คนเรานี่พอมันไม่ช่องไปมันก็เบาเลยคนที่มันทุกข์เนี่ยมันไม่มีช่องทางไปมันติดมันอึดอัดมันถูกบีบ ถูกกดถูกทับถูกรัด นะก็อย่างที่ว่าพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าทุกข์สำหรับปัญญารู้นะ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยในทางปฏิบัติก็คือว่า ทุกข์นี่ต้องไม่เอาจิตรับเอาปัญญารับ เนี่ยเราก็เป็นผู้กระทำต่อทุกข์ ไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกกระทำอันนี้ก็เป็นวิธีปฏิบัติต่างๆต่อเรื่องของทุกข์ของสุข ก็มาเข้าสู่เรื่องที่ท่าน